สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ วันนี้คุณแม่สาวดำก็มาซื้อผลไม้ค่ะ ไป อของอจัด เป็นเป็นของข้าวของที่จัดให้กับหมอลำผีฟ้านะคะ ก็จะมีผลไม้ค่ะ มีผลไม้มีน้ำมีหมากมีพลูมีผ้าขาวมีผ้าถุง ใหม่นะคะผ้าถุง ที่เราต้องไปซื้อในร้านน่ะนะคะก็ของคือต้องใช้ของใหม่หมดนะคะ จะต้องไปจัดกับหมอลำก็ มีหลายคนค่ะมีหมอลำ คน คือทั้งหมดเจ็ดคนค่ะท่านผู้ชมเจ็ดคนนะคะ ค่ะแล้วทีนี้ ท่านก็จะลำตั้งแต่ ท่านจะลำตั้งแต่สามโมงเช้า ไปถึง ห้าโมงค่ะคือลำอ้อนวอนลำขอเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ไปถึงห้า ห้า ห้าโมงเช้านะคะเสร็จแล้วท่านก็จะพักทานข้าวทานน้ำ ค่ะ แล้วก็ท่านก็จะลำอีกครั้งหนึ่งก็จะตอนบ่ายสามโมง ไปถึงห้าโมงเย็นนะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าท่านขอนั้น ขอยาพ่อปู่นั้นได้ไหม นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครอยากให้มันเกิด แต่ความทุกข์ใจแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับใครก็จะไม่รู้นะคะ ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ไม่มีใครอยากให้เป็นไม่มีใครที่จะมา เอ่อ อยากเจอเรื่องความทุกข์ใจนะคะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของสาวดำที่ติดตามสาวดำมาตลอดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สาวดำพูด ให้แฟนคลับได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่ความคิดเห็นก็แตกต่างกันไปคุณแม่ก็ไม่เคยโกรธเครียดแค้นใครนะคะชีวิตคุณแม่มีแต่อโหสิกรรม นะคะ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่เคยถือโทษโกรธใครท่านก็ไม่เคยเอ่ยเอ่ยอะไรใครทั้งนั้นนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวดำพูดไปนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่สาวดำเชื่อก็เป็นเรื่องของสาวดำ เอฟ ซี ท่านไหนจะเชื่อก็เป็นเรื่องของทุกๆท่านไม่มีใครบังคับจิตใจกันได้นะคะแต่ที่สาวดำทำทั้งหมดทั้งมวลนั้นเพื่อความสบายใจ ค่ะเพราะว่า พระน้องนะคะท่านก็ได้มา อยู่ที่สวนธรรม นะคะ และสาวดำก็ไม่ได้พาดพิง ถึงถึงใครทั้งสิ้นทั้งสิ้นแต่ที่พูดไปก็พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจและความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ วัดถ้ำนาคาก็เป็นวัดที่สาวดำและ เอฟ ซี ทุกคนช่วยกันสร้างจนแล้วเสร็จ นะคะแล้วก็มอบให้พระหลานท่านเป็นเจ้าอาวาสท่านก็อยู่ที่นั่นนะคะ ท่านก็ อยู่ ดูแล วัดวาอารามของท่านอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนะคะ ซึ่งสาวดำก็ไม่ได้เคยไปหาท่าน นะคะ ส่วนท่านจะได้โทรมาคุยกับพระน้องหรือเปล่านั้นก็เป็นบางครั้งตั้งแต่ โน้นค่ะตั้งแต่ยังไม่เกิดโควิดโน่นนะคะ หลังจากเกิดโควิดแล้ว ก็ไม่ไม่ได้ติดต่อกันเพราะติดต่อกันก็ไปหา กันไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ติดต่อกันค่ะ และก็ไม่ได้พาดพิงอะไร ดีหรือไม่ดีสาวดำก็ไม่เคยพูดเพราะไม่มีอะไรจะพูด นะคะ วัดสร้างเสร็จแล้ว กุศลผลบุญก็ เป็นของ พวกเราทุกคนที่ช่วยกันสร้างเนาะ จะช่วยกันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำก็พูดไปตามความเป็นจริง ค่ะ แล้วก็ฝากบอก เอฟ ซี ของคุณแม่สาวดำทุกคนนะลูก ฝากบอกว่าคุณแม่สาวดำรักทุกคนเข้าใจลูกทุกคน ใครจะพูดอะไรว่าอะไรคอมเมนต์อะไรก็อย่าได้ถือสาหาความกันนะลูก อ่าอย่าถือสาหาความกันนะลูก มันจะเป็นบาปติดตัวไป ทุกคนนะลูก เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในภพนี้ขอให้สร้างแต่คุณงามความดี ไม่มีใครรู้เท่าจิตใจของเราว่าจิตใจของเรานั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องไหม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณคุณแม่ที่อยู่นครพนม ขอบคุณคุณแม่สมุทรปราการที่แนะนำลูกมีแต่สิ่งดีๆค่ะ ท่านก็ได้แนะนำบอกให้ทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็คุณแม่ที่อยู่ ที่อยู่นครพนมลูกฝากกราบขอบพระคุณท่านซึ่งท่านได้คุยกับสาวดำเมื่อเช้านี้ ซึ่งลูกของท่านที่เป็น เอฟ ซี ของคุณแม่สาวดำนี่แหละ รู้ว่าคุณแม่ท่านเคยช่วยเหลือในสิ่งแบบนี้ ก็เลยโทรไปบอกแม่ แม่ของลูกที่เป็น เอฟ ซี ของสาวดำเนี่ยนะคะคือลูกที่อยู่ในไลน์ของคุณแม่เนี่ยแหละ มีบ้านอยู่ที่นครพนมแต่ตัวลูกเนี่ยมาทำงานอยู่ที่จังหวัด อะไรแล้วคุณแม่จำไม่ได้แล้วนะคะซึ่งลูกสาวก็โทรมาบอก คุณแม่ให้โทรไปหา แม่ที่อยู่นครพนมคุณแม่โทรไปแล้วนะลูก แล้วแม่ก็บอกว่าให้คุณแม่ แต่งขันห้าขึ้นมา แต่งขันห้า จุดธูปเก้าดอก และเทียนหนึ่งเล่ม แล้วก็หุ่น หุ่นของ หุ่นผู้ชายหุ่นคือก็คือหุ่นพระอาจารย์นั่นแหละค่ะเขียนก็แล้วก็เขียน อ่า เขียนชื่อเขียน ทุกอย่างเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ได้ไปทำไปจุดธูปเก้าดอกปักลง นะคะ บอกขอ ไปขอยาพ่อปู่ตรงที่พระอาจารย์ท่านไปจุดธูป ได้ให้สัจจะวาจา กับ ยาพ่อปู่ไว้นั่นแหละค่ะ ที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่พระอาจารย์ท่านเป็นคนไปทำเองทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำก็ถาม ด้วยความชัดเจน วันนี้พระอาจารย์ท่านก็จะพูดให้ ญาติโยมลูกศิษย์ทุกคนได้ฟังค่ะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ท่านยืนยันว่าเป็นความจริงที่ท่านฝันที่ท่านขอ นะคะไม่ใช่สาวดำสาวดำเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรค่ะมารู้เอาอีตอนที่นั่นแหละค่ะได้เล่าไปหมดแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจซึ่งพระอาจารย์ท่านก็จะพูดยืนยันกับลูกศิษย์ลูกหาค่ะว่าท่านพูดอะไรไปบ้าง และเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นท่านก็ไม่รู้ว่าจะ ญาพ่อปู่ จะจะมาให้นั้นเป็นความจริงนะคะซึ่งซึ่งจุดธูปขอวันที่สิบสี่ท่านก็มาให้ของกลางคืนวันที่สิบสี่เลย ซึ่ง พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นความจริง และ เป็นความจริงเด็ดขาดขนาดนั้นท่านก็เลยยังไม่กล้าบอกแฟนคลับ แต่วันนี้ล่ะค่ะที่จะบอก เอฟ ซี ทุกคนบอกแฟนคลับทุกคน แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ยืนยันนะลูกว่าหวยจะออกจริงไหมเพราะคุณแม่ก็ไม่ทราบ และพระอาจารย์ท่านก็ไม่ทราบว่าจะออกไหม แต่ถ้าออกถ้าถูก ท่านก็จะมาเอาชีวิตของ พระอาจารย์วันที่สองเวลาสองทุ่ม ท่านพูดอย่างนี้นะคะ และท่านก็พูด สาวดำพูดไปนี่คงไม่มีผิดอะไรนะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลที่มันมีเรื่องราวมาสำหรับ เอฟ ซี เก่าๆเซฟ เอฟ ซี ของคุณแม่ตั้งแต่เปิดช่องน่ะก็คงจะรู้เรื่องราวของปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับตาเกี้ยง ใช่ไหมคะกับน้องหนามเตยใช่ไหมคะ แต่วินาทีนี้คือพระน้องพระอาจารย์หรือพ่อปู่สามแปดแปดท่านอยู่ที่ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่สวนธรรมที่ตรงที่พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ที่น้องหนามเตยอยู่ที่ตาเกี้ยงอยู่ นี่แหละค่ะมันเป็นเรื่องราวมาที่คุณแม่สาวดำ พูดให้ลูกๆทุกคนฟังมาตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ตาเกี้ยงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ และท่านก็ได้มาบอกว่าตาเกี้ยงเนี่ยท่านก็เป็นคนมาเอาไปเหมือนกันเพราะว่าตาเกี้ยงนี้หมดอายุไข แล้วก็ได้ได้เอ่อ ตาเกี้ยงก็เป็นทหารของท่าน ซึ่งเป็นทหารที่ขี่ม้า ดูแลเป็นสมุนของท่านว่างั้นเถอะเป็นสมุนของย่าพ่อปู่น่ะนะคะ ซึ่งท่านก็พูดแบบนี้แล้วพระแล้วพ่อปู่สามแปดแปดซึ่งท่านไม่ใช่คนแถวนี้นะคะและท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยนะคะ และท่านจะพูดถูกได้ยังไงนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้สาวดำเชื่อหมดใจ เพราะว่าตาเกี้ยง ก็นั่ง นั่งแล้วก็นั่งดูลูกๆเขาร้องรำทำเพลงกันแล้วตาเกี้ยงก็นั่งคอพับลงโดยที่นั่งพิงพิงเสาคอพับลงแล้วก็มีน้ำใสๆไหลออกจมูก แล้วตาเกี้ยงก็สิ้นใจนั่นแหละค่ะ ออกจากโรงพยาบาลมาได้เดือนได้สองเดือนกว่าที่ตาเกี้ยงสิ้นใจเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวมาแล้วท่านยาพ่อปู่ที่มาบอกว่าที่จะมาเอาพ่อปู่สามแปดแปดไปเวลาสองทุ่มตอน เวลาเวลา วันที่สองเวลาสองทุ่ม ซึ่ง ที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังแต่วันนี้ท่านจะได้ยินจาก เสียงพระอาจารย์ท่านพูดเองนะคะ มันก็ไม่ได้เสียหายคือท่าน ขึ้นท่านเล่าตามที่ท่านนิมิต ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเสียเสียหายอะไรสาวดำก็บอกแฟนคลับ ตามนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่มีใครทราบได้ แต่ในฐานะที่คุณแม่กับลูกๆทุกคน ติดตามเรื่องราว กับของคุณแม่มาตลอด คุณแม่กำลังจะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่ามันมีเรื่องมีราวมาตั้งแต่ก่อนนั้นแล้ว แต่ว่า พ่อปู่สามแปดแปดซึ่งท่านไม่ใช่คน จังหวัดนี้นะคะและท่านก็เพิ่งมาอยู่ที่สวนธรรมสาวดำนี่นะคะและท่านท่านจะไปรู้เรื่องของของตะเกียงได้ยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็พระอาจารย์ตั๊ก สาวดำรู้ค่ะเพราะสมัยก่อนสาวดำก็เคยไปทำไปทำข่าว ไปทำข่าวที่พระอาจารย์ตั๊กได้ ลั่นวาจาว่าจะเอาต้นตะเคียนหญ้าตะเคียนขึ้นจาก ตรงนั้นถึงเก้าสิบเก้าต้นใช่ไหมคะแต่ตอนที่ท่านเสียเนี่ยสาวดำไม่ทราบเลยค่ะ ก็เลยได้ดูจากในคลิปของ ของช่องอื่นๆนะคะแต่ว่าสาวดำก็จำไม่ได้ว่าชื่อช่องอะไรแต่ว่าจำจำเจ้าของช่องอะได้แต่ไม่รู้ชื่อ และเจ้าเจ้าของช่องที่เป็นคนเป็นผู้ชาย หน้าแต่หน้าตาเข้มๆนะคะ นั่นแหละสาวดำก็มาดูมากดดูถึงได้รู้ว่าอาจารย์ตั๊กเนี่ย เสียไปแล้ว และท่านก็บอกให้สึกแล้วอาจารย์ตั๊กก็สึกจริงๆแล้วก็สึกออกอ่าให้สึกเนี่ยก็คือคือทางทางทางอ่าสำนักสำนักพระพุทธศาสนาที่ท่านให้สึก อันนี้สาวดำเพิ่งเห็นในคลิปนะคะ สาเหตุที่ไปดูในคลิปก็เพราะว่า เจ้าปู่ญาเจ้าปู่นี่แหละญาพ่อปู่นี่แหละที่ว่าจะมาเอาพระอาจารย์ไปนี่แหละ ท่านพูดให้พระอาจารย์ฟัง ว่าตาเกี้ยงเนี่ยท่านก็เป็นคนมาเอาไปโดยที่ท่านหมดอายุขัยแล้วก็ท่านก็ ได้ขี่ม้าและวันที่พ่อปู่สามแปดแปดฝันฝันนิมิตนั่นน่ะตาเกี้ยงก็มาเหมือนกันค่ะท่านบอกว่าตาเกี้ยงรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็บอกท่านนั่นแหละท่านก็ขี่ม้ามาด้วยกันกับญาพ่อปู่ญาพ่อปู่ที่ถือมีดดาบมาหามาหาพระอาจารย์ของคืนวันที่สิบหกที่หวยออกนั่นแหละค่ะ เช้าขึ้นมาวันที่สิบเจ็ด ท่านก็เล่าทุกอย่างให้สาวดำฟังวันสาวดำก็ยังไม่มั่นใจวันที่สิบแปดท่านก็ยืนยันนั่นแหละค่ะสาวดำถึงได้ลงคลิปให้ทุกคนได้รับทราบ นะคะ เพราะทุกคนรู้คุณแม่อยู่แล้วว่าคุณแม่เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะแล้วทีนี้ท่านก็บอกว่า พระอาจารย์อาจารย์ตั๊ก นั่นแหละรู้จักไหม ท่านถามพ่อปู่สามแปดแปดแล้วพ่อปู่สามแปดแปดมาเล่าเล่าให้สาวดำฟังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความจริงที่ท่านนิมิต คือท่านฝันท่านนิมิต แต่เรื่องราวมันจะเกิดมาเป็นจริงตามนั้นไหม สาวดำก็ไม่ทราบแต่ถึงยังไงสาวดำก็ต้องหาวิธีแก้ หาวิธีทุกทุกทุกวิธีที่ แฟนคลับจะได้ แนะนำหลายสิ่งหลายอย่าง คุณแม่ ก็ไม่ได้ เก่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรนอกจากว่าแฟนคลับแนะนำแต่คนเฒ่าคนแก่ทางบ้านคุณแม่สาวดำนี่ท่านก็ได้หาหมอลำผีฟ้าที่จะมาลำขอชีวิตก็คือวันนี้ล่ะค่ะ นะคะใครอยากมาเห็นอยากมาดูฟังคลิปนี้แล้วก็มาดูได้เลยค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริงทั้งนั้นและคุณแม่สมุทรปราการท่านก็ได้แนะนำมาหลายสิ่งหลายอย่างค่ะและคุณแม่ที่อยู่นครพนมคนแก่ที่ท่านเคยช่วยเหลือชีวิต คนท่านก็แนะนำวิธีให้แต่งขันห้าแล้วก็ให้ ให้แต่งขันห้าแล้วก็ให้มีหุ่นจุดธูปเก้าดอกและจุดเทียนหนึ่งเล่มและให้ไปปักไว้ที่ไม่มีคนเห็นให้ขอขอชีวิตท่าน ขอชีวิตท่านไว้ก่อนขอผัดขอเลื่อนขออะไรไปอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็ให้ พระบวช บวชให้ท่านสามองค์ห้าองค์เจ็ดองค์เก้าองค์ ค่ะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำก็จะต้องทำตามนั้นค่ะทำตามที่มีผู้รู้คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะคะท่านแนะนำมาสาวดำก็จะทำทุกอย่างค่ะ ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะแต่อย่าคอมเมนต์มามาว่าโน่นนี่นั่นกันเลยค่ะ นะคะ คุณแม่สาวดำขอร้องเถอะนะลูกถ้าลูกไปคอมเมนต์ว่ากันไปว่ากันมามันก็เป็นกรรมเฉยๆนะลูกนะ เอาละคุณแม่ก็มาเล่าลูกแค่นี้แหละส่วนวัตถุมงคลก็แล้วแต่ใครที่ท่านมีความศรัทธา คุณแม่ก็บอกไปตามที่พ่อปู่บอกแค่นั้นนะคะ นะลูกนะ คุณแม่ก็บอกว่าแต่ครีมนั่นแหละครีมนั่นแหละเป็นของคุณแม่ นะคะลูก ส่วนกระเป๋าท่านก็เจิมให้เพื่อเป็นอ่าสิริมงคล ให้กับลูกศิษย์ทุกท่าน และท่านก็ไม่ได้ไปเอามาเจิม คุณแม่สาวดำก็ไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาให้ท่านเจิมแล้วเจิมอีกไม่มีลูกขอยืนยันด้วยสัจจะของคุณแม่กระเป๋าท่านเจิมให้ท่านก็บอกว่าท่านเจิมให้ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย เหรียญพ่อปู่ก็มีครั้งเดียวครั้งสุดท้ายตะกรุดพ่อปู่ก็ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายไม่เคยสั่งเพิ่มแม้แต่ชิ้นเดียวคุณแม่ไม่เคยไปเอามาเพิ่มแม้แต่ชิ้นเดียว ของทั้งหมดเป็นของที่พ่อปู่ทำให้ ท่านก็ลั่นวาจามาแล้วว่าครั้งทำให้ครั้งแรกและครั้งเดียว นี่คือสัจจะของคุณแม่ ลูกคนไหนที่ได้ไปแล้วก็ให้เก็บรักษาไว้ให้ดี ก็ให้ เคารพกราบไหว้บูชาตามที่เราศรัทธานั่นแหละลูก ก็ยังมีนะลูกตะกรุดก็ยังมีเพราะวันนี้ วันนี้หมอลำเขามาลำแต่ว่าอีกอีกลูกหลานเขาก็มาทำส่งตะกรุดเนี่ยแหละลูกส่งตะกรุดส่งกระเป๋าส่งอะไรที่พวกลูก ได้จองมานี่แหละลูก ขอให้ลูกทุกคนเข้าใจคุณแม่ขอให้โชคดีลูกขอให้ ทุกคนที่มีจิตใจอันอ่อนน้อมมีจิตใจอันเมตตามีจิตใจมีคุณธรรมมีความคิดที่เป็นเลิศเจริญรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนทุกนามด้วยเถิด